สวัสดีครับวันนี้ผลิตภัณฑ์ GARVEE สัญจรนะครับมาเยี่ยมผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GARVEE นะครับคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
พ่อจ๋าพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อฤทธิ์เอกพันธ์
จ้ะตอนนี้เราอยู่กันบ้านอะไรจังหวัดอะไรเนี่ยแม่พ่อ
บ้านนาล้อม
บ้านนาล้อมครับ
หมู่ 9
ครับผม
ตำบล กุสุมานอำเภอกุสุมาน
กุสุมาน ครับ
จังหวัดสกลนคร
สกลนครนะพ่อจ๋าปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
82 83ย่าง
83ย่างแล้ว พ่อครับก่อนหน้าที่จะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GARVEE ตัวเนี้ยพ่อมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรบ้าง
พ่อจะเล่ามาแต่เดิมเด้อ
ครับ
เดิมคือ ไปโรงพยาบาลเนี่ยพ่อเที่ยวไปโรงพยาบาลเขาว่าพ่อเป็นโรค
ฮะ ครับ
เบาหวาน
ครับ
เบาหวานก็กินไปกินไปกินไปมันไม่หายหรอกพ่อแต่ว่าให้กินไปเรื่อยๆว่าซั่น
ครับ อืม ครับ หมายถึง
พ่อ
ตอนที่ไปรักษาโรงพยาบาลน่ะเนาะ
ครับ
ที่กินยาหมออะเนาะ
ไปกินยาหมอ
ครับแล้วอาการมันเป็นยังไงพ่อเบาหวานเนี่ย
มานี่ก็เบาหวาน มันก็ไม่ดีขึ้นแต่พออยู่ได้
ครับ ครับ
ไม่ดีขึ้น
อ่า
แต่ไปหลายครั้งหลายทีเขาเลยบอกว่า พ่อเป็นโรคไตนะ
อ้าวจากเบาหวานแล้วเป็นโรคไตด้วยแล้วตอนนี้
อ้าว
ครับ
พอมันสิเป็นหลายอย่างแท้พอว่า
อ่า
ชักแล้วว่าฉันพ่อ จะได้ไปล่างไตนะว่าฉัน
ฮะแล้วได้ล้างหรือยังพ่อ
ไม่ล่ะ
ยังไม่ล้างครับแต่ว่ารับยาคุณหมอมาทานอยู่ใช่ไหม
รับยาคุณหมอมาทานอีก
ครับ
มาเนี่ยเลยเกิดโรค บี เนี่ยได้ผ่าตัดที่ท้องเนี่ย
ผ่าตัด อืมครับ
ไปที่สกลไปผ่าตัด
ครับ
เศร้า พอดีหาย
ฮะ
แล้วก็มาเกิด
ครับ
ขอโทษด้วยครับ
ครับ เป็นอะไรอีกพ่อโอ้เป็นแผล
นี่เป็นแผลที่นี่
ตัดเลยตัดนิ้ว
เขาเลยว่า
ครับ
ไปตัดอีกนะพ่อว่าซะ
อ่าแล้วเป็นยังไงไปยังไงถึงได้มาทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้อะพ่อ
เดี๋ยวไม่ทันถึง
ฮะ ยังไม่ทันถึงอีก
ครับ <laughs> พอดีไปตั
<laughs> ฮะ
ดมาหาย
ฮะ
ตัดมารักษานอนรักษาแผลอยู่ที่บ้านไปล่างทุกวันทุกวัน
ครับ
เขาบอกว่า ให้ไป ล่างนะ
ฮะฮะ
ไปล่างไต
ครับ
บ่ไปตายก็ตายว่ะ
ไตไม่ได้ล้างไม่ยอมล้างครับผม
ผมล้างแล้วก็ไม่หาย
ครับอืม
เพราะว่ามันไม่หายผมพ่อเห็นหลายคนมันไม่หายเสียเงินเปล่าวะ
ครับ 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 แล้วใครซื้อผลิตภัณฑ์ให้ทานพ่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอีก
ผมเริ่มมานอนฟัง
อ๋อฮะ
ฟังวิทยุนี่ฟัง
อ๋อครับ เออ
ลูกอาจารย์บรรจบเพิ่นว่าผม กินยา
ครับ
เป็น ยาอันนี้
ครับ
ส่งมาจากกรุงเทพว่าท่าน
ครับ
ผมรักษาผมหาย
อ่า
ด้วยผมเอง
ครับ
ผมไม่ได้กินยาอะไรว่าท่าน
ครับ
ว่า จะตัวหรือยังไงเนาะอ้าวลองเสี่ยง
อื ม อ่า
ก็เลยมาซื้อ
ครับ
สั่งซื้อน้ำเพิ่นมากิน
ครับตอนที่นั้นที่ซื้อกี่กล่องพ่อครั้งแรกที่ซื้อ
ซื้อสองกล่องบ่
อ๋อสองกล่องเลย
สองกล่องละ
ครับ แล้วพ่อกินยังไงไอ้สองกล่องนั้นนะกินเขากินยังไง
สองกล่อง เศร้าเม็ดแรงเม็ด
อ่า
ครั้งแรกนะ
ครับผม
เศร้าเม็ดแรงเม็ดเศร้าเม็ดแรงเม็ด
อืม ครับ ครับ
หมดกล่องหนึ่ง
อ่า
รู้สึกเบา
เบาเบายังไงพ่อ
เบาในท้อง
อ่า
แล้วก็ ปัสสาวะก็ขาวดี
อ่า
เมื่อไม่มีฟอง
อ๋อ
สบาย
ก่อนหน้านั้นไม่เป็นฟองเหรอพ่อเวลาปัสสาวะออกมา
ต อนที่ว่ามันเป็นไตมันเป็นฟอง
ครับ อืมมีกลิ่นด้วยไหมพ่อ
ปัสสาวะ มีกลิ่น
อ่าครับ
แล้วก็เลยมากินกินเรื่อยๆมาก็
ครับผม
ถือว่า ดี
ครับผม พ่อกินมาทั้งหมดกี่กล่องแล้วจำได้ไหมหรือกินมานานเท่าไหร่ละ
โอ้หลายกล่องอยู่10กล่องบ่ขาดออกไป
อืมครับผม
10กล่องบ่ขาด
ครับ
แต่ว่ามันดีภายในแต่ 3-4 กล่องพุ่นละ
อืม
แต่ว่าพอกินไปเรื่อย
ครับผมอืมครับ
ๆกินไปเรื่อยมีเงินก็ สั่งมากิน
ครับผม อืม
ถือว่าดียาเหล้า
ครับ
ดียาทุกชนิดพอกินมาหมด
อืมครับ กินมาหมดเลย
กินมาหมด
ครับ
บ่เศร้า
ครับ
ยา ทิพเกสรยาเคอวิทยา
ครับ
อะไรๆโอ้หลายอย่าง
ครับผม
สื่อ
ทีนี้พอมันแล้วตอนที่พ่อหันมากินตัวเนี้ยจีอาวีเนี่ยพ่อกินอย่างอื่นด้วยไหมหรือว่ากินตัวนี้อย่างเดียวเลย
ไม่กินเลยไม่กินเลย
ไม่กินเลยครับผม
ตายก็ให้ตายด้วยยาตัวนี้
ว้าว <laughs> สุดท้ายนะครับพ่อครับพ่อมั่นใจไหมว่าสุขภาพที่กลับมาดีขึ้นเนี่ยจากผลิตภัณฑ์ GRV ตัวเนี้ย
มั่นใจ
มั่นใจนะแล้วพ่ออยากจะฝากไปให้คนดูไหมว่า
มัน
หลังที่พ่อทานแล้วเนี่ยมันดียังไงอยากให้คนอื่นเขาทานด้วยไหมจะได้เป็นบุญ แนะนำไหมพ่อ
วิทยาทานให้คนอื่นเนาะ
ครับ
อ้าว
แนะนำไหมว่าให้คนอื่นเขาอยากให้ทานเหมือนพ่อเนี่ย
ถ้า พี่น้อง ที่เคารพรัก
ครับ
ภาคอีสานเรา
ครับ
เป็นโรคไต
ครับ
หรือเบาหวาน กินยาชนิดนี้
ครับ
GRV นี่ ดี
ครับ
เบาหวานก็เศร้า
ครับ
ไม่ได้กินเลย
อืมอืมครับผมครับพ่อ
ไม่ได้กินเลย
ครับ อืม
ดี
เอาละครับ
ขอให้พี่น้อง ทั้งหลายนี่ หันมากินด้วยกัน
ครับ
แต่ ผม หรือพ่อนี่
ครับ
คิดว่ายาตัวนี้คงจะรักษาพี่น้อง ทั้งหลายได้ดี
ครับ
เพราะยาชนิดอื่นพ่อกินมาหมด
ครับผม อ่าได้ครับพ่อ
ถูกแพงราคา 2,000 3,000 พ่อซื้อมากิน
ครับผม
มันไม่หาย
ครับ อืม
นี่แข็งแรงได้กินข้าวได้นอนหลับดี
ครับ ครับ อืมครับ
ผมว่าดี
ครับผมเอาละครับ
ถือว่าเป็น
นี่ก็เป็นความคิดเห็นตรงๆนะครับจากคุณพ่อที่ได้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร GARVEE ไปแล้ว นะครับยังไงก็ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมแต่นี่เป็นเสียงยืนยันจากคุณพ่อจริงๆนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ผมสองคนนะครับกับคุณพ่อก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนเนาะ
ครับ
แล้วคราวหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อคัรับขอบพระ
ครับ คร บ